มื้อนี้ทีมงานนำเลยเข้ามาเหรียญน้ำเลยยางมาว่าเพียงเขาเพียงเขาโวแมนเลยบัดสิจมจมลงบัดหนึงบัดเดียวครับโอ้นี่เอกไทยสองนี่ครับอีไทยใหญ่ตัวหนึงครับกำขึ้นมาพูละ2ละ3นะครับเด้อ มันเดี๋ยวเต็มมือกันมาอยู่นี่ครับนี่
กระจอกที่หายเนาะเจ้าเนาะ
ได้ปากกา ปลาต้องครับนี่ต้องใส่นี่ครับมันยังสิพันนี่ครับกระสูบไงต้องใส่นี่
มาชูด
มันบ่แม่นซ้ำหนึงเลยครับนี่หลายเติบเลยนี่สำหรับปีนี้ครับเริ่มต้นฤดูกาลแล้วครับนี่มีรอบนี้แหละที่ได้หลายที่สุด ก่อนที่สิลงไล่ปลานะครับอ่นมีน้ำสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ มานำเสนอนั่นคือ สมุนไพรพาวนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับพาวซุยากุเอเซนนะครับพี่น้องครับนี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ นี่มาเบิ่งทั้งขวดเพิ่นบัดนี้ถ้าแกะกล่องออกมาเป็นจังซี่ โอ้ มันนี่เพิ่นส่งมาให้ลองครับเพิ่นส่งมาให้ลอง
เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่ง
สิลองซีเมืองเลยล่ะ นี่ <laughs> สมุนไพรพาวตัวนี้นะครับ มีส่วนประกอบนะครับ ผงพลูคาว ผงมะรุม ผงลูกยอ ผงเกียวกู้หลาน ผงมะขามป้อม ผงเกากี้ ผงเห็ดหลินจือ ผงโสม ผงตังกุย ผงสมอไทย ผงกระชายดำ และก็วิตามิน อันอีกหลายๆชนิดนะครับ ที่ผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตัวนี้นะครับ มานี่สิให้ซิมเลย
ให้พ่อใหญ่ลองคนแรกเลย
นี่
อืม อืม
รสชาติเป็นยังไง
โอ้ยรสชาติแซ่บดี
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บดี
กลืนง่ายแซ่บง่าย
ปรากฏว่ามันดีกว่าอันอยู่เฮือนนี่
นั่นนี่ครับพ่อใหญ่กินเครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งครับเด้อ
มันดีกว่าอันอยู่เฮือน
รสชาติเป็นยังไง
กลืนมวน
รสชาติหวานหอม
หวานเลยวะ
เออหวาน
บ่
หวานที่สมๆน้ำ คือมะขาม
สมน่าจะเป็นผลไม้
มันเป็น
แต่นั่นน่าจะเป็นผลไม้เป็นแมนูขามป้อม
ขามป้อมนั่นแหละ
กันรสชาติจะสิมักเลยวะ
นั่นคือ
รสชาติมะขามป้อม
มีแต่รสชาติของสมุนไพรทั้งนั้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
ตีอย่างเดียวคือแก้วมันหน่อยพุ่นล่ะพี่น้อง
<laughs> ว่ามันต้องกินตามปริมาณเด้
โอ้รสดีรสดี
กินตามปริมาณนะครับ ประมาณ20มิลลิลิตร
สมอมหวาน
สมหวาน
เออสมอมหวาน
นะครับสิให้ลองทุกคนเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์พาวนะครับก็สามารถอันค้นหาแล้วก็ติดต่อไปได้ที่ลิงก์ข้างล่างครับเดี๋ยวโอนสิทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ เอ้ย ครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์เผานะครับน้ำดื่มสมุนไพรสกัดเข้มข้นจากธรรมชาตินะครับเหมาะสำหรับผู้ที่บำรุงสุขภาพนะครับก็ขอฝากไว้นำเด้อครับเด้อ บิด บิดบิด ร้อย
เรียบร้อยอยู่
มีบ่จักโต
กับตอนนี้กำลังปิดแหลุงไปเอาป่า โอ้กระสูบครับเอ้ยต้องงามครับมาแล้ว
มาแล้ว สิ่งที่คาดฝัน
ว่านี่มีปลากระสูบครับ สูบกับมันเลิกอยู่
นั่นคือสิ่งที่หวัง
น้ำแบบพวกสีมีปลากระสูบเลยครับมันเลิกด้วยครับ มาลุ้นๆเบิ่งครับพี่น้องครับว่านี่ครับเด้อเฮาไล่จากน้ำเลิกขึ้นมาหาน้ำตื้นครับเพราะว่ากะก้างนั่งพีมันแนมเบิ่งเด้อแนไปบ่คือกันเบิดเลย ก็แนมหาหูหอยบ่ออก
กะกาที่เด็ดละนี่
กับว่ากาที่เด็ดคือกันล่ะอันนี้ สิเป็นจังได
หวยใหญ่บงโม
<laughs> กลับแล้วเราลุ้นนะครับไปเอาหญ้าเอาหยังออกก่อน เพนมีโต๊ะงามๆใหญ่ๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อแต่เบิ่งเป็นป้าจังได
เตะถึงยังโว้ว่าหั่น
ตอนนี้อยู่ในแหอยู่แต่เบิ่งว่าสิเป็นป้าใส่ใดโต๊ะงามส่ำใดเพิ่นว่า
โตไปเตะที่เข้ากันแล้วก็ล่ะนะนั่นแล้วคันคอยบ่ถือขาเจ้าหั่น
<laughs> เพิ่นว่ามันซูนเพิ่นครับ
แต่ออกเลยนะ
ตุงออกลง หน้าแหครับ กาสีปางงัง <laughs> เถิงไปยัง บัวขึ้นเลย ไปยัง ปลาต้อง งามบ่ <laughs> เจ้าอีกแล้วปลาต้องไงครับ ปลาต้องครับนี่มันต้องใส่นี่ครับมันยังสิพัน
นั่นแหละจังเอื่นว่าปลาต้อง
นี่ปลาต้องเนี่ย
ป้าอย่างว่ากัน กับป้าว่ากันป้าเป็นป้าอย่าง
โอ้
มีอยู่ตอกแต่พอแต่ป้าเลาะ
เป็นแข็งแข็ง
กูถูกไปบ่ได้ ป่าของงามที่
ของครับที่ดอยอีไทยครับตัวนี้ครับ นี่ อีไทยเริ่มขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เห็นว่าบอกว่าแหจมปื้อป้าเริ่มขึ้นเลยมีแต่ไปอีไทยครับ เมื่อกี้ไปไทยไปทางไปเงี้ยตัวนึงตัวงามอยู่
ไอ้บุญนั้นบุญนี่มันก็จะได้เรื่อยอยู่ดอก
เห็นหน้าเห็นบ่ครับแล้วพอหลามามันเริ่มเป็นไปไทยแล้ว
แล้วมาขาว
ยังว่าเลยถ้าแหได้จมครับไปไทยเริ่มไปบ่ได้แล้ว
เซ่อกันอยู่เลย
นะ
โอ้ยเอาไปอย่างเนาะ
เขาบอก
บ่
มา
ไปไว้ถ้าจีจั่ว
ก่อยกันละนี่ ของงามติ้นก่อย
กำแห้ง
โอ้ ปลาตองก็มาครับ
สองโต๊ะวันนั้นก็ยัง นี่อยู่ป่ะ
เดี๋ยวเติมไปเลยครับนี่
นี่ก็สิกำบอก
ปลาหอยก็ได้
โอ้ยนี่จะมองนี่ก็
<laughs> ได้หลายอย่างวะ <laughs> กำขึ้นสองใหม่สองมือถึงหนีเลยมันในมูดุ
โอ้ยกันแน่บุคคลได้ตี
แต่พอมาประเทศนู่น
พอปิด ปีแต่นั่นเลย
นี่ครับเบิ้งปลาไหลมาเรื่อยๆนะครับเด้อนี่ในอีขวเลย นี่อ่อนยืนนี่นี่ละนี่มัน
เอา
พอเวลาอ่อน น่ะเป็นปลาไทยปลาตองแต่มันใส่งามครับ โอ้ผมอยากปลาไทยกันครับน้องบุญ
กำการเลย เอาตัวนี้ได้จิตบ่มัน สุดยอดเลยเออของถอนเอาที่ขี่ไป
แต่เบิ้งปลาอย่างนะครับเด้อตัวนี้ ไปไทยลีซ้ำนาน นี่พอปลาตองนี่ปลาตองพอในนิ้ว
เป็นหน้าที่เนี่ย
ในนิ้วขวงกัวเขานี่ อันนี้ละ นี่ต้มมันนี่ต้มมันอยู่ในขี้ต้มเลยจมขี้ต้มอยู่ มันงอไปไทยครับ โอ้นี่เอ๋ไทยสอง
ตัวผลผักเลย
<laughs> เนี่ย นี่ครับอีไทยไงตัวนึงครับ
ตัวผลตัวผล ตัวกว่าก็
อันนี้ก็อีไทยอีกตัวนึงครับนี่
ก็เต่าตัวกว่าเด้อดิ เสือไป
อันนี้มาอีกสามครับ มาอีกแล้ว
ไอ้ละหมวก
ได้ป่ะได้ป่ะ นี่ขี้ต้มนี่
โอ้พุ่นหมวก
อะไรอยู่
มันจงขี้ต้มเลย
อะไรหายอยู่
ขึ้นมา
เอาหมวกขึ้นทาง
ได้ป่ะ
ในตัวคือสิมวนบ่ ในตัวว่าปลาไทยคือสิมวนคักหนีติดจีรีเลยนี่ปลาไทยเพิ่นว่าเอาทีละเพิ่นว่า หาบ่
มาสิงมไปไงในบ่แม่นซ้ำ
จริงอย่างเงี้ยเลย
โอ้ปลาไทยครับ
เอาเร็วแล้ว
หนาเฮแล้วปลาไทยเริ่มไปบ่ได้แล้ว เริ่มสิจนมุมแล้ว
อย่างกูมุดตัวมันเดียวนี่ กูสิเนี่ยมัน
รำคาญกันเลยที
ก็คอย เอาอยู่ตั้งสองสามลบอยู่เลย
อันนี้คือหนาแหนะครับเลยมาเสาหลักตั้งอยู่
คอยเอาบ่ได้
คือหนาแหครับปลามันหนีมาอยู่ข้างหน้า ไปยังปลาไทยวะ เออมันตัวนี้ก่อนนี่ นั่นครับนี่ละ อีไทยดีสับ หนาแห มาเบิ่งทั้งบีครับ ไทยไปไทย ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
น้ำมือเพิ่น
โอ้พูนโอ้ ไทยอีไทยไทยแห
หลายโตอยู่
ไปไทยได้หลายครับพี่น้องครับแต่เทียบดีๆ ได้หลายอยู่เลยรู้สึกว่าเอาใส่กระสังดูอยู่
พักข้าวหน่อยฟังแฮะ
เออ
บุญบ่พอกันเลยปล่อยเลยตัวนั้น
นี่
เพิ่นว่าแต่เด็กน้อยบ่ฮู้ตัวผู้เฒ่าอยู่
<laughs>
บ่เห็นเลยเว้ย
มีแต่ผู้มุดอยู่นะครับเด้อ
มันธรรมดาขั้วทั้งพวกเก็บเด่น
<laughs> กินหลอดหมดแล้ว
แม่หน่อยแค่นี้นะ
ตัวใหญ่บ่โอ้โห คุณน่ะผมนะตัวหน่อยแค่นี้นะพุ่นนะใส่มาตรงงามเติบอยู่ครับ
เสียเปรียบ
อยู่กลางแหนะครับเด้อมันไล่มาอยู่
แต่มูถึงสามเที่ยนี่ มันบ่บ่
โอ้ พอเวลากระมุด
จนบ่ดินบ่เป็นหางเลย
ได้บ่โอ้ยไทยไงครับ
แม่บักใหญ่ เป็นบ่ดินบ่เป็นนอ
เนี่ยพ่อใหญ่กระมุดอยู่พี่ตัวนี้
นอนแอดแลดอยู่คือผู้นอ
หาเบิ่งของพ่อใหญ่ก็ได้ ป้าอันนี้ป้าตาเหลี่ยมวะนี่
อ๋อแต่จังซั่นล่ะเนาะถ้าคนหัวเหลี่ยม
แต่ตัวงามนะครับเด้อป้าตาเหลี่ยมตัวนี้
โอ้ยหมุดเอาป้าหลายขนาดที่รับมาแล้วเว้ย
<laughs> ผิวเสียเบิด
เดี๋ยว
ได้ป้าอย่างหน้าเนี่ยวันนี้แค่ละร้อน
มันเปิดกระทั่งนี้เนี่ย
มันซ้ำกีฬาสีเลย
โอ้ปลากากับตัวน้อยครับ3ตัวเลยอยู่นี่กันเลย
บ่แม่นเสียไป
เดี๋ยวมันยังเอาออกโอนมาก็ได้เดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้เพิ่งครับเบื้องต้นนะครับเด้อนี่
ต้นอยู่
เป็นป้ายไทยส่วนมากครับ แต่เพิ่นเอามาใส่เรื่อยๆอยู่
อย่างว่าพูดไว้
อยู่ในปลาไทย
มุดอีกแล้วนี่
ไทยตัวหนึ่ง
ไปใกล้บ่ใกล้ดอก พูดกับพูดอยู่แถวนั้นละ
พอเวลากระมุดแล้วเพิ่นเอาขายป้ายไทยอยู่นะ โอ้ ตะเหลี่ยมมา ตัวงามในโตปั้นป้ายไทยเลยครับนี่ สีทองมาเลยกัน
คนบ่ได้
เออมันมุดป่าอยู่ดิ
จอดหาเอ้ย
ขนาดอีไทยจนไหนครับ
ดำโลด
โอ้พัฒนาพัฒนา
พี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่านที่2ครับเด้อนี่กำลังปิดแหครับนี่ว่านแรกเข้าได้สำนีครับพี่น้องก็พยายามแนมต้นอัปเดตไว้ด้วยครับเด้อ นี่ครับ
อุ้ย
เพิ่นเอาขึ้นที่ละ2ละ3เด้อ
เจ้าดึงแขนเอาอุ้ยผ่าเฮ้ยกูตกใจเบิด
<laughs> มันจะไปไงวะ
วู้เลยเดี๋ยว
<laughs> มา ว่านนี้โอนมาป้าหน่อยสีหลายแห้งนะครับเด้อเพิ่นว่าเพิ่นซูนตัวใหญ่อยู่ตัวนึงเพื่อน หมูสิได้บ่แต่เพิ่นได้ปลาคอขึ้นมาแล้วครับตัวนึงบ่ใหญ่ปานใดครับ น่าสิบ่แม่นตัวปลาคอดอก
เอาก็ได้เว้ยตัวนี้
แต่ผมป้าขาวสอยหนึ่งสิหลายแห้ง
เอาก็ได้ตัวนี้
อันนี้มันแต่มันกำขึ้นทีละ2ละ3นะครับเด้อในคำสิละ
มักแต่คนมุดน้ำไม่เก่งล่ะ
<laughs> เอาตามมาลุ่มเรื่องวันที่2ครับ หรือ
ตัวไหนครับเนี่ยนี่ว่า
แต่ป่าหลายแห่งเพิ่นสิหาตัวใหญ่ก่อน
ตั้งสูงตัวนี้
ป่าใหญ่เนี่ยบ่ แต่ปลาขาวสอยยังใหญ่เนาะ
ป้ายังหาบ่ทัน
ต้องข้าวนึงนะครับเด้อซ้ำขันได้ปลาไทยขึ้นมาตัวแรกแล้วแสดงว่าแหเริ่มจุ่มแล้วแต่ตอนนี้ยัง นี่ยาวไกล
นี่ ข้ามนี้
แหม คือหมุดดีแต่อ่อนรอเลยวะ
โลกเขาพญานาคเราบ่หนาวเราสู่อยู่
อ่อนซูนมีแต่ปลาหน่อยนะครับเด้อตอนนี้เต็มเลยครับ ปลาหน่อย สมพอมันเอาขึ้นมาทีละ2ละ3 ตกแตกตกแตกอยู่ นี่ครับกระสูบไงต้องใส่นี่
มาชูด
กระสูบไงครับ โอ้โหนี่เบิร์ดดีว่าส้นๆกระสูบ
พี่น้องทุบเป้
<laughs> ลาบบ่ ไม่แต่ป้าหน่อยเลยนี่นายเฮียนี่ น่าจะเป็นป้ากระสูบครับตีว่าส้นๆป้าสูบมันส้นคนแห้งนะครับเด้อ
มันจะไร
อุ้ยไปไงไปไงนี่กระสูบอีกแล้วนี่ กระสูบกระสูบกระสูบ
วางนี่ ป้าแรงอย่าง
อุ้ยป้ายัง บอกอุ้ยนี่อ่อนนี่ตีนอ่อนเนี่ยปลาสูบนี่มันสิออกไปมันแห้ง ไปได้
มันแห้งมันก็จะไปใส่ แห้งมันก็อยู่หัน
แต่เป็นไงไปไหนเด้อ ขึ้นที่ละ2ละ3อู้เพิ่นลงอีกเลยครับโอ้ล่อเลยเด้อ ปลาสูบตัวนี้สิลูกค้าอ่อน อุ้ยยังไม่อีกแล้วตัวนึง อู้หลายเถอะวะ
สามเทียสามตัว
โอ้ เหยียบ2ตีนมีตัวใหญ่เลยไหม2ตีนเลย
โอ้ยมันปลาเข่งห้า เข่งหวย
มุดอ่อนเนี่ยปลาใหญ่2ตีนเลยเด้ อีไทยตัวหนึ่งปลาสูบตัวหนึ่งแหละ
โอ้ยตั้งแต่เลย
2ตีนเลยโอนประกาศทุกตีนเลยเฮ้ยไม่เหรอ
มุนหาเทียได้หาตู้
นี่เอาคนละขางแล้วก็ได้นี่ อันนี้มันนี่อันนี้อีไทยละนี่ว่ามุกนี่
ไปไหนจ่อยเนาะ
ใหม่
อีไทยละ
บ่ค่อยสิเหยียบลงคนออกป่ะ
มันเอาคาสีบางอย่างเลย เพิ่นเต็มกำมือด้วยครับเด้อ กระสูบด้วยอ่อนนะ อีไทยบ่
เขาเก๋
อุ้ยเขาเก๋ยังไง โอ้ยไม่เลยครับ
เขาเก๋จัมโบ้
เอาอ๋อมอ่อนมาแล้วเนี่ยนี่ มันกระสูบละอีหัว
ยาสูบยังไง
ครับบอกมาเต็มไม้เต็มมือเลย
มื้อนี้เฒ่าพ่อสิได้กินต้มปลาน้ำอยู่ดอก
นี่ครับยกมาไม่แต่จังสีแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้คือหนาแหนะครับเด้อป้ามาอ้อหนาแหแม่กระสูบอกคือแข็งแข็ง
น้ำบ่เล็กเด้
นั่นแหละโอ้น้ำหัวแข็งแข็ง
ก็เลาะแถวนั้นน้ำบ่เล็ก
งมเลยมื่อนี้ว่านี่งมซวงแท้ละ
หัน
ออกจากกินแล้วน้ำบ่เล็ก
แลน
หนาแหอังอยู่
เอาออกจกไปเพราะนั้น
กระสูบอีหลีซ้ำนี่ครับ <laughs> อะไรหัวแข็งแข็ง
ตามหาพอเลย
<laughs> ว่าคือบ่ได้ปลากระสูบปลาเทือกพุ่นนะ
เติมพลังเลยก่อน
มานเลย ได้บ่
ตัวปลาโอเคหน่อยๆตั้มเท่านั้นอยู่แต่ว่า
ตั้มใส่เทละสองละสาม
บ่ได้ปลาขาวหน่อยตำสนั่นเลยครับพุ่นนะ
อยู่ข้างพระนอนนั่นแซ่บว่า
ตัวใหญ่มัน มาตั้มปลุกอยู่
โอ้นะว่านี่น่าสิได้ก็ว่านั่นอยู่
หนามันหลายอยู่เนาะ
แต่สำหรับปลาหน่อยเด้
ปลาไทยยังบ่ทันอันนี้
แต่ปลาไทยบ่ทันเห็นเลยปลาไทยต้องสักครู่นะครับเด้อ อีไทยเริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับอีไทยตัวแรกของว่านนี้นะครับเด้อมาแล้ว
ไทยเริ่มมา
เริ่มมาแล้วแสดงว่าเริ่มจมแล้ว แต่แหก็เริ่มฝั่งนี้เริ่มจมแล้วฝั่งนี้
ปลาอย่างมันแล่นแต่ของย่างไปแล่นวุยวุย
เดี๋ยวสิพาไปที่โคกจังหน่อย
ไหลน้ำตื่นเลยวะ
รถ
มันจะมุน
ปลาอย่างไม่แล่น
ผู้เลยตัว
ป้ามันนี่ไรอย่างนี้
บอกพ่อใจจ้านตู้บอก
ป้านิดเดียวนี่แหละ
เราผู้เบาแล้วผู้เบา
อีหยัง
นี่ป้านี่ยังมาหมู่นี้เบิ่งนี่อัดกันอยู่นี่
บนนี่ไร
นี่ก็
นั่นตี นั่นตีมันขึ้นไม่อ่อนอยู่นี่นี่ป้านี่
แหมันผู้บนหัน
บอกพ่อใจจ้านตู้ป้าหลาย
นี่ครับป้าอีไทยขึ้นนี่นะครับโต้ที่สองของว่านนี่
เนี่ยไผ่หมวกจะขอไปถึงใจ
ป้านี่ป้าขาวหน่อยหลายๆครับ
ไผ่หมวกโอ้โห
นี่ครับสีขาวมาแล้ว เนี่ยบ่แม่
เหลี่ยม
ตาเหลี่ยมหน่อย
มองนี่ตัวหน่อย หมุดบ่จม
ผมยังไม่พี่ละยังไม่พี่ไปอยู่กันเลยสามคนของเราพอดี
ล่มอยู่ในเสียเว้ย
หลายๆนี่ป้านี่แหละนี่แหละแบบเดียวกันเลย
นี่
มันอยู่อย่างนี้เต็มเลยนี่ หนาแหนะครับเด้อนี่ครับหนาแหเสาหนึ่งนี่อีกเสาหนึ่งครับอยู่ตรงนี้
มันสิออกลบขึ้นไป
สีลบคืน
เอาเนาะ
โอ้ เปิดเต็มลายจำได้ครับพี่น้องกันก้ำขืนที่ละ2ละ3นี่ครับปลาต้องตัวแรกของว่านนี่ก็กำลังมาครับ นี่ปลาต้องตัวแรกครับ แต่มันตัวงามดี ตัวใหญ่เลยครับ
แดด
แล้วคือปลาไทยปักไปถึงไปอยู่หันหลัง
ปลาไทยหาย
ตำตี
เอาหน้าหนาเสือหาได้แล้วว่ามัน จมสนิทนะครับตอนนี้
ปลาไทย
คือจังหวะตัวใหญ่ แต่หากันบ่
มันแล่นมาหันดิ
บ่ เอาสิล่อเบิ่ง ไปยังบ่ลุง
นี่ว่า
โอ้ปลาตองนี่นะครับตัวใหญ่
มันแล่นมาหัน
<laughs> ได้ถือบ่มันมีอยู่4ตัวแล้วอยู่นี่นี่
นี่อยู่
นั่นแหละ
เอาบ่ทันมัน
น่ะ4ตัว
นี่
นี่ครับกำขึ้นมาพูละ2ละ3นะครับเด้อบางเดียวเต็มมือขึ้นมาอยู่นี่ครับนี่
จอกที่หายเนาะเจ้าเนาะ
<laughs> ได้ปากกาโอ้ยเดี๋ยวเขามาขึ้นที่ละ2ละ3ยัง4ตัวนี่ นี่ครับ ป้าว่านนี่บางเดียว ชนิดเดียวเลยครับ
ไทยวันมีเนาะ
ปลาไทยได้2ตัวหนึ่งบ่แม่นบ่ ว่านี่
ต้นอยู่นี่บางหันมันก็เอาบ่ทัน
ถ่ายแฮบ่ไปเบิ่งเนี่ยคนมากวนตรงนี้ไปถ่ายแฮบ่ตีบ่นี่ นั่นทีมาทางแหปลาหน่อยกันครับพ่อนะ โอ้อุ่นเยอะเหมือน โอ้อีไทยหน่อย มันต้องใส่ยังซี่นี่ป้ากันก็ใส่ยังซี่ของนี่
ปลาคุยลามบ่ยังไง
นี่
ปลาคุยลามปลาคุยลาม
ไปด้วยกันนี่เต็มตัวใหญ่ ตอนนี้มุด3คนครับสำหรับไทยแห ผมรู้ว่าหัวแข็งๆอ่อนเป็นปลากระสูบแท้
บนสอนมึงเด้อ เห็นว่า
กระสูบวิลีซ้ำกระหัวแข็งๆ กระสูบใหญ่โตที่3ครับ
พ่อแห่อยู่เท่าไหร่
โอ้ กระสูบใหญ่ตัว บิ๊กๆเลย
เอาละไปทะเลจอด
เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับมันหมู่2คน โอ้มีแต่ปลาหน่อย อย่างที่มีแต่ปลานี่ครับนี่ที่เห็นตอนนี้นะครับเด้อ สิลายเนี่ย
ปลามอง3เส้น
บ่ได้ตุ่มครับเป็นว่าเห็นปลาใหญ่ก็เลยบ่ได้ตุ่มก็เลยใส่วิธีการงมเอามันก็เลยกลายเป็นยากครับ
ก็เป็นตุ่มนี่ไปขาวๆเลย
ให้มันตุ่มไปขาวๆไปดีแล้ว
ตุ่มงามเลย
งามเลย เป็นว่าแต่มีปลาใหญ่ไม่ตุ่มบ่ติดครับ เหมือนหางกระสูบเลย โมเมน
ปลาไทยเนาะ
ตาเหลี่ยม
จักผู้ใดบ่ บ่แม่น
ไปขึ้นกันสองคน
โอ้ยเป้าไง
ปวดบ่ได้
โอ้นี่แหนมันหลาย
ตัวน้อย
หาดีๆ นี่ครับ
เนี่ยดูมือไปแล้ว
แน่
มัน
ขึ้นแล้วก็ลงต่อเลยครับ ป้าประตูห่วง นี่ตัวกี่กันมุด
โอ้ยมันจะด่าดับเบิดเลยเดี๋ยวนี้
เออฝุ่น
เอาขึ้นทีละ2ละ3สั่นตัวครับยังขึ้น
แต่ได้แต่ปลานั่นเนาะ
อย่างนานโอ้จะลงไปยังขึ้นมาอีกเหรอ
ได้แต่ปลานั่นปลางามๆเลยนั่น
แบบใหญ่บ่
เออ
ว่าแต่ตัวเก่าเลยตัวใหญ่ยัง
ก็คือเก่า
ตัวคือเก่าเลย
ปลาคุยล่ามพอโบราณครับอื่นปลาคุยล่าม
ปลาคุยล่าม แสบอยู่ไหนปลาเนี่ยนี่
ป้ายยัง
โอ้ตัวใหญ่
ป้ายยังจะคือว่า เตะทั้งทึ่ง
หายละ
ฮะ
มันตั้มขาคนทั้งทึ่ง
โอ้ยมันค่อยอยู่ของบ่ต่ำขาโอ้ไปทุกที่
มันบ่ได้เตะ
อหย่างตัวใหญ่อยู่นี่วะในตีนแหวหันนี่
มันเจตนาเตะ
เหมือนไปไทย
มันเตะตั้งนั่น
ใจลายปานนั้นบ่
มันฟ้องหลายมันบ่หลาย
เป็นไง นี่อุ่นว่าเหมือนปลาคุลามตัวใหญ่ๆเลยอยู่นี่นี่ไหนลงอีกเหรอ <laughs> วันนี้ก่อนครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนนะพี่ก่อนมันสิเต็มมือแล้วครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันดอก นะปลาคุลามตัวใหญ่อยู่หันทอกันกับเพิ่นไปด้วยกันเลยเราเหงาๆนี่
ชู
เต็มมือแล้วครับนี่
ไปชู
ฮะ
เฮ้ยเนาะ
เฮ้ยของปลากระสูบอีหลีป่ะ ลงอีกแล้วครับ
จับซีเทียกันเลยตัวยังซอยเอาให้เขา
แต่ว่าคน
แต่เต็มมือไว้เลย
บ่ตุ่มมันแล้ว คือผิดหรือบ่
เนาะ
โอ้ขันเป็นตัวใหญ่นี่เต็มกระสังครับ
ผู้ใดว่าบ่จุ่มวะ
โอ้ยผู้เดียวแล้วเนาะโอ้เงียบพี่เนาะ
คือผิดหรือมั่งบ่
นี่ยังไม่ติดตินนี่
ว่าจะมาสุโตเลย
เอา
จุ่มเอามัน
มันลง
แล้วปะนี่
เดี๋ยวมันจะโดนขา
นี่
เอาพี่ใหญ่จะพูด
คือผู้องลง มือกดลงนี่ มือกดลงเนี่ย คือผู้องลงเต็มมือเลยครับ โอ้โหอะไรที่เราซ้ำนี่ของ
ตุ่มนอนก็ลดเลย มึงเนี่ย
ผู้ใดยังมาเอาเหยียบเจ้ที่ต้มมึงอาญะอยู่บ่กูเศร้าอ่ะกูหนีจากมึงก่อน
ทีละ 2ละ 3ครับพี่น้องฮะ ละ2ละ3นี่ไหนมีตู้งามอยู่นี่ นี่ครับตอนนี้แท่งตีนโอนขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ละปากกา <laughs> ปากกากลับมา
ตัวฟังอยู่ออกคุณต่อสาย
เหมือนไอ้เลยว่าเหมือนเต็มมือมันอยู่เหมือน
เต็มเลยอีกแล้ววะ เอ้ยกระสูบก็มาอีกแล้ว สูบหน่อย
เอาใส่ของเลยต้น ไหน
<laughs> นั่นแหละมันแหนมันไหล มันอยู่หัน นี่มุดเอาอีกแล้วก็เลยสิมาให้เป็นไซ
โอ้เสียงด้วยสิ เอาไปขาวจานพานด้วยสิเพิ่นไปถ่ายถอดถ่ายถอด
เนี่ยมาเมืองไทยครับมันลงเอาอีกแล้ว
เอาเนี่ย
มาอีกแล้วครับ
ขาวที่
ก็ขึ้นเทละ อันสาม มาจะเอาไปยังคือเก่าอยู่ตัวนี้โอ้โหหนาเฮียนี่ มันนี่อันกันอยู่ไหนเอ้ายังสี่ นี่มุมนี่น่าน น้ำหมุน
เพิ่นยัก
น้ำหมุนจะเมื่อยแนวนี่
เราบ่ได้ออกจาก
โอ้โหเดือดแต่อย่าง ผมเอาในเพิ่นที่ยังไง อนยางมาดูอยู่เลยเพิ่นเอาที่ละสี่หาโตตลอด
เล่าถึงบ่ได้ออกจากแจ้
มันออกจากแก่นี่อยู่
เจ้าของกล้วยออกเลยแล้ว
ไปใหญ่ถึงนี้เลย นัดกันอยู่นี่อยู่นี่นี่ นี่ไม่ตื้อสิดี อีกที่ละ2ละ3ครับ
มันไปเจ็บพวกเจ็บไปยองยองที่จะหล่นมาแล้ว
นายเนาะครับ
ไปกันมือเลย
ขึ้นปุ๊บลงเลยมุมนี้ไม่ต้องง่วงครับอ่อนเอาตีนไปยังเบิ่งเหรอ สุดยอดเลย
ไปบน
ไปเอาเท้าเบิ่งไหนแฮก็เก่าครับเพิ่นลงอีกอยู่เหลืออยู่ด้วยครับเด้อ จะเป็นยังไง
ก้นเหนียวมาหลายถุย
นี่ครับนี่ ก็2ตัว3ตัว โอ้โหตรงนี้ มุมเดียวเลย มาทางพญายเอาใส่
โตบ่ใหญ่แต่หลาย
มุมนี้คือประมาณนี้เขาก็มุมเงี้ยไหนมุมไหนเงี้ยกันในมุมนี้นี่กินอยู่แต่มุมตื่นบ่แต่มุมนี้สิเลิกกว่าบางหันครับ
บ่ได้ไปไกลไปใดได้บุ่มบ่ต้นบุญจนหน้าดำบ่ได้นะมุมเนี่ย
อีไทยไปพี่เด้อ อีไทยไปพี่อีไทยหลบหลังไปเหรอ สุไปไทยบ่มันไปทางพอร์ต
โอ้ แม่ฟองขาด
ไปไทย นี่ครับอู้สร้างเริ่มมีน้ำหนักแล้ว
หมุนจนข้างย่าน
นั่นผมปากกาตัวนึงเลย โอ้ย
จับจนเหงาเว้ย
ไปไทยตอนนั้นมันเหี่ยวๆอยู่เด้อเดี๋ยวมันก็ปีนท้องขึ้น
จับจนเหงาเหงา
มันเหี่ยว
นี่ตัวนี้ป้าผม
มันหนึ่งก็มันตัวใหญ่เต็มเบิดเลย
เนี่ยป้าผม
นี่มันต้องขึ้นอยู่โอ้นี่
โอ้ย ตั้งบ่เจ้าไปเลยเว้ย
นี่ครับปลาโคหน่อยก็มาครับปลาหน่อยอีก4ตัว
หายไปปก
กันตัวใหญ่มัน
นี่
เต็มสีเทียแล้วก็สั่ง
เต็มสี่เดือนแล้ว
<laughs> โดนจอบโดน
ถอยถอยแกถ้าอยู่ยังก็เถอะ
อันนี้ป้ายังปลาคอ นี่ ไปเสร็จเดี๋ยวอยู่นี่มันปลาคอตัวมึงซ้ำเมื่อกี้เลย
เขาเลยบอกข้ามอยู่กู
เปลี่ยนคิว
มาทางไหนแฮกคือเก่า2ตัว
บ่ให้เปลี่ยนคิวเลย
เสียบลงบันไดดินอยู่ยงแยกยงแยก
โอ้ปากกาเงี้ยก็มา
ไปหาส้มเฮียงหรือบ่เว้ย
<laughs> นี่ครับมาเบิ่งปลาด่านบนครับผลงานสรุปเฮาเด้อครับเด้อ มันบ่แม่นซ้ำหนึงเลยครับนี่หลายเติบเลยนี่
ในท้องปีนี้มีเทียนนี่แหละเจ้าครับเด้อ
นี่ครับสำหรับปีนี้ครับเริ่มต้นฤดูกาลแล้วครับนี่มีรอบนี้แหละที่ได้หลายที่สุดเฮาก็ลุยมา 3-4 เทื่ออยู่แต่รอบนี้ก็พอได้อยู่ครับ แต่เสียที่มันตัวหน่อยไปแน่เนาะ <laughs> กันแม่นๆตัวใหญ่นี่เต็มกระสังไว้แล้วตี รวม20โลนะครับเด้อท่านแนมๆเบิ่งนี่ ว่ากระสังนี่กระสังใหญ่เลยครับเกือบเต็มไปกัน นี่ครับ นี่คือปลาทั้งเบิดบางเทื่ออ่นบ่อยไทยครับเฮาก็ลุยกันอัน 2-3 วันนี่ดอกครับอ่นบ่อยไทยวันหนึงวันนั้นเป็นปลาไทยล้วนๆสำหน้าผาดอยู่ครับ นี่
วันสุดท้าย
บ้านสุดท้ายเป็นปลาไทย มันหลายบ่หอยน้ำบ่
สมรวมคิดกันเลย
<laughs> บ่หอยกันแน่เมืองนาที 10% เหมือนกันครับพี่น้องในกล่องนี่ เดี๋ยวสีคัดออกให้เบิ่งครับเด้อว่า มีปลาชนิดใดหลายชนิดใดหน่อยนะครับให้แยกเบิ่งก่อน
มีประจอมอะไรพี่น้อง
แต่ตอนนี้แยกเป็นสินเป็นส่วนเรียบร้อยแล้วครับนี่อันนี้กองปลาหน่อยครับแล้วเป็นปลาตองแล้วปลากระสูบแล้วก็ปลาอีไทยอีกครับหนึ่งแล้วก็ไปแบ่งออกละ นี่ครับมาเบิ่งครับ ถ้าที่ประเมินโอนว่ารวมๆ20โลนะครับเด้อ ถ้าที่แนมได้ เราวัดจากกระสังดอกกระสังนี่มันเคยได้30โล แต่มันบ่เต็มเด้ก็ตีไปประมาณนั้นแหละพอปั้นออกก็มีประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ แนมมันกองแต่ละกองแล้วเด้อนี่ก็ได้หลายอยู่ครับนี่ โอ้ นี่ครับก็คือป้าที่เฮาปั่นกันไปกินบ้านครับที่นอกเหนือจากเอาเพชรกับเขากินครับ
โอ้
นี่ครับพี่น้องครับเมนูเฮาพร้อมเสิร์ฟด้วยครับเด้อ
ดอกปอดนี่เบิ่งดอก
เมนูจีจวดเมนูต้มปลาครับพี่น้องครับ เอาเลยครับมาเลยกินข้าวด้วยกันครับผม
แซ่บเด้อครับคำนี้
นี่ครับ
กันเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวด้วยกันโอ้ย
ของมักของแซ่บเว้ย
ของมักของ
ของมักของแซ่บแซ่บแห้ง
กินข้าวน้ำกันผักคำใหญ่
เอาดอกปอดจำมาเลยเด้อ เป็นสำนึงเลยทำมากินข้าวครับ
ๆแซ่บไปดี
นี่ลงน้ำเนี่ยมันเสียบตัว
มาซุมือ แซ่บ
มาหอมอยู่นี่อยู่
แซ่บเด้อ
ข่อยบ่ยากเราข่อยหาให้ได้เลย
จีจวด
ไม่ก่อน
เดี๋ยวมือไม่
จีจวดสำนีแซ่บเด้อ
มาเสียมาแวเนี่ยกะว่าอันนี้ จะให้ดังไฟถาเลยเอาขึ้นมาเก็บ
จะว่าจังซั่นจะว่าจังซั่นมันช่วย
บ่
เลี้ยงพอกินนี่บ่ยาก แต่ว่าบ่มีว่าสิบ่ได้กิน นี่แซ่บแต่มันอันนี้
มันช่วยตัว มันค่อย
มันบ่ช่วย
แจกแม่นว่าแซ่บคือมันคำ
แซ่บ
มึงดอกบอดครับ
ผมแห้งเลย มึงดอกปอดนะครับ
นี่พักกับพักห่วยนะ
แซ่บแซ่บพักห่วย
พักห่วยดอกปอด
ที่มันจะไม่เห็นได้หรอ
ดอกพักตบสว่าเพิ่นว่า
นี่พักพี่น้องบ่เคยได้กิน
ภาษากลางนี่พักกับพี่
พี่กินอยู่ป่าได้เอาไปกินเฮือนบ่แซ่บเลย
กินเฮือนบ่แซ่บ
ดอก
โอ้ยบักเขือคืนก็แซ่บเด้อเขือคืนยำๆ
อะไรมาแกล้งผม
ให้ปัดแกล้งผมไอ้แกล้งก็ไอ้เพื่อนแน่
มาแกล้งผมบ่หนุ่มไปอยู่ว่าหั่น นักพุ่นละ นี่บักแกล้งผม นี่บักแกล้งผมนี่ บักแกล้งผมนี่
น้ำแน่น้ำแน่
นั่นนั่น โอ้กินน้ำมันเป็นเลย
ผมจะเด็ก
ดีโอ้น้ำมันขม
ผมจะเบิ่งผมจะดาว
แซ่บเลยนี่
แกล้งผม
ไปละวะผมจะ
ผมจะให้
ดียังวะกินน้ำมันเป็นเลยยังวะ
ผมบ่แซ่บ
คันแซ่บจังซี่เลยจังมาหาซุมื้อ
ผมอยู่แต่ว่ามันขึ้นลงหวานนี่
สุดยอด
เวลาขึ้นลงมันหวานอยู่ขึ้นลงหวานได้บัด แต่ว่าผมโพด
ก็สมชื่อมันนั่นล่ะ
บ่โพดได้เว้าน้ำหมูผมมัน
น้ำผมนั่ง
แกงบ้านนี่ต้องใส่บี้มันน้ำพร้อม
คนมาขม
มันจังแซ่บ
แกงปลาไทยไว้แล้วกี่ออกแล้ว
ในบ้านเพิ่นบ่เคยกินนั่นเลยแกง
โอ้ยนี่บ้านที่กันล่ะครับบ่เฮียนล่ะเพิ่นล้างจนสะอาดหมด
ล้างล้างแล้วล้างล้างแล้วล้างโอ้ย
ได้ปุ่นหวังเนาะ
แม่บ้านผม มักอยู่ของผม
นี่ล้างจุดขายจุดหุ่น
มันก็บ่อยากไปแล้วดิ
เรากินอยู่ผม ผมมันแซ่บ
ผมจะตายบ่เอาเรื่อง
แม่บ้านเจ้าของนี่ทั้งขมทั้งบ่ขมมันก็บ่กิน
ไม่เห็นว่า
มันเจ้าอยาก
มันก็อยากก็กินมันก็บ่กิน
แกล้งแล้วมันมาที่เมืองกินผู้เดียว
เจ้าเด้อเอาใส่ผ้าเขาไว้เคาะปอกปอกปอกอย่างนี้มันไปกินอยู่
บ่กินจนหนูอ้วนเนาะ
ที่ไหนแกงป้าครับ เดี๋ยวมาข้างไหนที่จวดนั่น เฮ้ยกินป้าให้แน่นั่น
มันบ่ให้กินได้จีจวดแกงบ้ามันกินอยู่เรื่อยเลย
กินตัวเดียวนี่ยองขิมแตก
บ่กลัวเฮ็ดจวดเฮ็ดจวดอยู่ประจำพ่อครัวประจำหน้าที่งาน
ที่ไหนแน่จีจวดแกงป้าไง
โอ้ยผักกระเดาอันแซ่บๆ
เขาเอิ้นเอาไปส่องจีจวดแล้ว
สองจีจวดแล้วสองนี้
มาเด้อพี่น้องมากินผักปอดในกัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ดอกปอดมากินในกัน
ผู้ของซ่องก็เป็นผู้บ่าวอยู่ไหน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บกลัวลำงัว
กินแล้วอยู่แนวผักปลาเด้อกินจังไดก็แซ่บ
อดมันต้องดีตาบอกเลย FC ก็ทะลักน้ำหัวตะไม้เด้อ
มากูไป
บ่ได้เฮา
เดินทางข้ามอำเภอเลย
เอาเงินพกไปนำผู้ละ200-300พอได้ หาบ่ได้ซื้อปลาเขากินนะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเอา
มันให้ยามาขวดละ1,500ตัวบอกมันเลยบ่รุ่น